ดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวนะคะ ภูผาแด่นเนาะจ้ะเนาะ สิพาขึ้นไปเทิงภูเนาะจ้ะ พามาเที่ยวนะคะ วันนี้ อย่าฟ้าฮ้องซั่น ฟ้าฮ้องจ้ะ บรรยากาศฝนตก ฝนตก
ประกันบ่ได้ ฟ้าฮ้อง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ วัดอะไรนะ
ผาแด่น
ผาแด่น
ถ้ำผาแด่น
ถ้ำผาแด่น
แก่ลิ้นนั่น
พี่น้อง <laughs> พามาเที่ยวถ้ำผาแด่นเนาะจ้ะเนาะ เป็นชื่อ ขึ้นสวรรค์ อย่าจับนะ มันอันตราย ว่าซั่น
ไปบอกย่าอยู่ ถ่ายคลิปได้แล้ว มันอันตรายวะนี่
พี่โจเกิดวันเสาร์บ่ วันเสาร์เหมือนกัน
เกิดวันจันทร์
ย้อนกลับเกิดวันหยัง ลืม
เอา
เกิดวันจันทร์แม่นบ่
มีฮอดลืม
เกิดวันหยัง
บ่รู้
เกิดวันจันทร์ เออ อันนั้นก็เกิดวันจันทร์ แย่มันเกิดวันจันทร์ เขาเกิดวันเสาร์ โจเกิดวันเสาร์
จันทร์ใด ตรงสวรรค์
จำบ่ได้อยู่
ผ้าตุงสวรรค์
จ้ะ เพิ่นสิเอาขึ้นไปใส่ไผบุบัด บ่ฮู้ทางเทิงเพิ่น
สวรรค์ชั้นฟ้าพุ้นละติ ดาวดึงส์พุ้นละติ
มาจ้าปู จ้า
โอ้ย เศร้าถ่ายดอกยาย ไปย่านวะ
โอ้ย อย่าย่าน อย่าย่าน ไม่เป็นไรหรอก
ปู
ปูไม่ให้เป็นอะไร
ก็ดูดิ สุกหรือยัง
อุ้ย บอก
ไข่อะไร ไอริน ไข่อะไร
เสาไหม
ไข่อะไรลูก
มันเก็บ มันก็เก็บทีเดียวตลอด อ้วนอ้อมบนปะ
บรรยากาศจ้ะ เก็บบรรยากาศดีๆ มาฝากมื้อนี้กับ วันนี้มาเที่ยวถ้ำผาแด่น
ก่อนออก
อันนี้อะไรนี่มากเลยอยากได้ไก่ในกระเป๋าเดียวๆ ที่ไปหอมไก่ขนาดนี้
เหลี่ยมใส่ มาอยู่น้ำโจนี่แหละกระเป๋า
I give you the gold wallet.
No.
ฟ้าฮ้องจ้ะ ฝนสิตก
บ่ละ
You never gave me anything.
ฝนจะตก
โหขึ้นสิ
คนบ่หลายตัว เขาเจ้าฮู้จักว่าฝนสิตกเนาะ <laughs>
ถ้าอยู่มันถามหา
บรรยากาศดีดีจ้ะ
ก่อนคันบ่ถามหาโทรศัพท์มันสิย่างหอดไปบุ
ตอนแรกฉันเห็นบ้านอยู่ตรงมันเป็นเสียงถูกไหมแล้ว
นะคะ เก็บภาพสวยๆมาฝาก บรรยากาศดีๆ ฝนหยุดตก เพิ่งหยุดตก ถ่ายใกล้ยายนาแล้วย่านฟ้า
นี่มันอยู่รถบัสด้วยเนาะ
รถวัด
หลายคันในมอรตูเลย
ได้ดำนาแล้ว ฝนตกขี้คร้านบ่ดำนาแหม เอาเว้าก็สิเป็นหยังเนาะ เขาเจ้าว่าฝนตกขี้คร้านดำนาว่าซั่น เบิ่งพี่น้อง มาเทื่อก่อนนี่บ่สวยปานนี้เด้อจ้ะนี่ มาเทื่อนี้สวย สวยงามมากเลย ฝนก็จะตกจ้ะ เบิ่งดู
ไปก่อนเลย เดี๋ยวไปเจอทางออก เดี๋ยวตามไป
ขอถอดหมวกก่อนนะคะ ขอถอดหมวกก่อน อย่าลืมนะ ตอนลงมานะ ร่มนะ
จะลืมกันประจำร่ม ร่มไปวางที่ไหนก็ลืมที่นั่น
ใช่ สวยบ่จ๊ะนี่ บรรยากาศฝนตกจ้ะ อันนี้อยู่เทิงภู อยู่เทิงถ้ำผาแด่นเนาะจ้ะเนาะ ถ้ำผาแด่น ฝนตก ฮะ
หนองหานหลวงตรงไหนอะ
อะไรหนองหานหลวง
เอ้า หนองเลย แค่บอกจากหนองหานเหรอ
บ่
อันที่มีตำนานน่ะ
หนองหานล่ม บ่แม่นบ่
หนองหานหลวง เอิ้นอะไรอ่ะ
หนองหานล่ม จะดอก บ่แม่นหนองหานหลวง ถ้าหนองหานหลวงไม่เข้าใจ
เขาโป่ง เขาโป่ อย่างน้องสินะ
อืมครับ
มันละลายในปาก
จักสิมาจะบุญ
เอ้ยไปต้องว่า
บ่มีดอกอยู่ไทยนี่
ไปแล้วก็กินได้
เอาบ่สิตกมาให้
ไอ้ทา
มันบ่แพงนี่
ไปแล้วก็กินได้ ไปแล้ว
อันนั้นก็กินได้ ได้บ่ ก็ดีไม่เคยให้ตอนเด็กขนาดนี้
โบ ต้องทำไงกันนี่นะแนวค่าข้อ
สวยไหมคะ
มันสีครบถึงกำไรสีเหนียวเหนียวนิดนึงอะไหม
อืมมันบละลาย
ไอลินเคยกินขนมพวก
เราจะไป
หลาน
คล้ายๆโดสนนะพี่แอมมันเป็นของเด็กน้อยโดยเฉพาะ
หลานมาแต่สหรัฐ
เอออยู่นู่นก็มีแต่นางไม่
บอ
พาแกมาเที่ยวจ้ะ
อันนี้ไม่ชอบนางชอบ
ต้องว่า
อยากมา
ไปอยู่บ่
ว่าที่นี่มันสวย
มันมีอย่างนี้ต้องไว้
ก็อยากจะมา
แค่เต้าตัวเดียวเลย
ชม
ไปสร้างดูนะ
มันไม่ไกลบ่เต่างอยนะมันไม่ไกลบ่ส่วนมากเขาจะไปขอหวยนะไปเต่างอยนะ
อยากโอ้ถ้าพิมอยากได้หวยจ้ะ
<laughs> ถ้าพิมพ์อยากได้หวยใช่ไหม
เยี่ยมเหลือขอแฟน
ฮัลโหล เขาดังเรื่องเด็กเขามีเรื่องแฟน ต้องค่อยๆได้ แม่ก็ไปแล้วก็เรียนมาเฮ็ด
เนี่ย
โทรศัพท์ลง
สวย
มันนั่งตรงนี้เขาอยู่กับเรา
สวยมากๆเลย
นั่นแหละ
มันทางมันนั่งแบบมันเป็นนั่ง
บ่
เอาได้ด้วย
บรรยากาศดี
อันนี้มองย่างขึ้นไปเบื้องนั้นน่ะ
งานพระนี่
เออ
ผู้ใดท่านละมาส้มกับมาส้มเด้อจ้ะ
สวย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 
ก็เห็นเอาไป
สวย สวยสวย
โอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ย แต่บรรยากาศฝนตก จ้ะ เก็บภาพมาฝาก ฝนตก สวยไหมคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาชม ทางช่องเฮาเคียงนา channel จ้ะ ช่องน้อยๆฝากกดติดตามด้วย มีแนวได้ดีมีสาระจ้ะ <laughs> บรรยากาศสวยสวยจัง แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ